สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการ review DX Henshin Belt Gavv and Gochizo Holder Set ครับ ก็ได้ซื้อมารีวิวกับเขาสักทีนะครับผมกับเข็มขัดแปลงร่างของ มาสเตอร์กาบุนั่นเองนะครับผมก็จริงๆเนี่ยก็ลังเลอยู่นะว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ ก็เลยกระทำการป้ายยาตัวเองด้วยการไปนั่งดูซีรีส์เขานะครับผมแล้วก็เกิดความตกหลุมรัก เจ้าโกจิโซ Popping Gummy ตัวนี้นะก็เลยจัดมานะครับผมกับตัวเซตกลางนั่นเองนะอันนี้จะเป็นเซตกลางนะครับผมก็ มันจะมีเซตเล็กเนาะที่มีแค่ตัวเข็มขัดกับตัว Popping Gummy ใช่ไหม แล้วก็เซตกลางนี้นะครับแล้วก็เซตใหญ่ที่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะแต่คือเซตใหญ่แพงมาก ก็เลยเอาเซตนี้แหละ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจรอบๆกล่องกันนะครับว่ามีอะไรมาให้มาบ้างนะแพ็กเกจกล่องเซตกลางนะครับจะเป็นโทนสีเขียวนะครับผม เซตเล็กเนี่ยจะเป็นออกจะเป็นสีแดงๆหน่อยนะถ้าผมจะไม่ผิดนะสีแดงสีแดงสีแดงๆหน่อยนะแล้วก็เซตใหญ่เนี่ยจะเป็นหน้าของกาบุเบลอเลยตรงกลางนะครับผม ก็แล้วแต่ท่านเลยว่าศรัทธาเซตไหนนั่นเองนะเซตนี้เนี่ยก็จะได้ความพิเศษก็คือได้โกจิโซของ Legend Rider ที่เป็นคาเมนไรเดอร์คูกะมาด้วยนะครับแล้วก็จะได้ตัว holder มานะครับผมแล้วก็จะมีตัววอลแคนโกจิโซนะครับที่เอาไว้สำหรับเรียกเจ้ายานพาหนะนั่นเองนะครับผม โดยเซตนี้เนี่ยก็จะชื่อว่า Henshin Belt Gavv and Gochizo Holder Set นั่นเองนะนี่ชื่ออยู่ข้างล่างนี้เนาะ ด้านบนล่ะ ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวอย่างของโกจิโซทั้งสองอันนะครับผมจะเป็นรูปแบบของขนมเนาะผมชอบธีมเขาที่เขาเอา ขนมมาเล่นนะครับผมดูน่ารักดีนะ ด้านข้าง ก็จะมีกาบุนะแล้วก็เหล่าโกจิโซนะครับแล้วก็ตัวอย่างของเข็มขัด Henshin Belt กาบุนั่นเอง อีกด้านหนึ่งก็จะบอกว่าในกล่องนี้มีอะไรให้มาบ้างนะครับ ถ้าเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเนี่ยดูแค่ตรงนี้ก็พอ <laughs> แต่ผมเข้าใจว่าเขา bundle ไอ้ตัวนี้มาทีหลังนะครับผมเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีเห็นป่ะ ในกล่องนี้ที่มีแน่ๆเลยก็คือจะเป็นตัวเข็มขัดแปลงร่างเนาะ holder แล้วก็โกจิโซ2อันนะครับคู่มือจะอยู่ตรงนี้นะนี่นะครับ ด้านหลังมาครับ ก็เป็นวิธีการเล่นแบบฉบับย่อเนาะถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้เต็มๆก็คือสแกน QR code เมื่อกี้นะครับผมก็ดูตามไปเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของฟอร์มต่างๆเนาะกับการที่ใช้โกจิโซอันอื่นๆนั่นเองนะครับผมแพ็กเกจกล่องมีประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาออกมาแล้วก็ลองเล่นก่อนนะยังไม่เคยเล่นเลย และทั้งหมดนี้คือของที่ได้จากเซตกลางนะครับผมก็จุใจผมทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูที่ตัวโกจิโซก่อนแล้วกันนะครับผมกับป๊อปปิ้น gummy นั่นเองนะครับผม ดีไซน์เนี่ยออกมาจากถุงขนมเลยนะ ดูน่ารักน่ารักนะครับผมนี่เห็นเปล่ามีตาเล็กๆนะครับผมน่ารักทีเดียวเชียวนะ แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ข้างๆตรงนี้ให้เรากดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนร่างเนาะเดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับนี่แล้วรอก่อน อ่ะกดดูนะพามก็จะเป็นเหมือนเยลลี่ใช่ไหมยากถ้าแบบในการ์ตูนจะยากน่ารักนะ อันนี้ก็จะเป็นโกจิโซป๊อปปิ้ง gummy นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นวอลแคนโกจิโซนะครับผมก็เป็นในรูปแบบของขนมอมยิ้มนั่นเองนะ น่ารักเหมือนกันนะครับอันนี้นะ มาลองเปลี่ยนฟอร์มดูนะครับ กดปุ่มชึบ ก็จะเป็นอมยิ้มปีศาจนั่นเองนะ หน้าตาเหมือนจะน่ากลัวนะ แต่ว่าสังเกตว่าปีศาจตนนี้นะครับ ฟันหล่อด้วยนะ มีฟันแค่2ซี่นะครับผม ฉะนั้นเด็กๆเวลาอมลูกอมแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันนะครับผม โอเค อันนี้เป็นโกจิโซที่ได้มาในชุดนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าชุดนี้เนี่ยมัน bundle มาด้วยนะครับ กับ Legend Rider โกจิโซนะครับ กับคูกะนั่นเองนะ อันนี้ผมก็ใส่กับตัว holder ไว้ให้ดูเลยนะ ลองแกะมาดูก่อน อ่ะวิธีแกะก็ดึงออกมาเฉยๆเลยนะครับ มารอบๆนี่นะครับ เป็นสีแดง เป็นแดงใสนะทุกคน ในกล้องเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นแดงทึบนะ แต่จริงๆเป็นแดงใสนะครับ กดดูฟาบ เป็นคูกะ มีฟัน3ซี่ <laughs> จะเรียกฟันเป็นซี่ไหมซี่แหละเนาะแบบเป็นซี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว holder นะครับ วางไว้ก่อน holder เนี่ยก็จะมีแขนเหมือนหุ่นยนต์เล็กๆขยับได้ด้วยนะครับ ขึ้นลงนะ แต่ว่าตัวโยกซ้ายโยกขวาไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นระบบติดตั้งที่เป็นการเสียบลงไปนะครับผม เสียบลงไปที่เข็มขัดนะ ไม่ได้เป็นการร้อยนะครับผม อ่ะ จะลองใส่โกจิโซให้ดูนะ เมื่อกี้ก็ใส่แล้ว อ่ะด้านหลังโกจิโซนะครับ มันจะมีร่องอยู่เห็นไหม แล้วก็ ตรง holder จะมีแง่งอยู่2แง่งนะครับผม ใส่เข้าไป เด็กๆจะเข้าใจคำว่าแง่งไหม <laughs> อ่ะให้มันดังกึกนะครับ ก็จะทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นล็อกหลังนะครับ ล็อกหลังเนี่ย คุ้นๆ เหมือนจะเคยเห็นของ ตัวก่อนหน้านี้ที่ผม review ไปก็คือตัว Desire Driver ใช่ไหมบล็อกเดียวกันเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนสี ตัวสาย LR ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็แค่เป็นสี ตรงนี้เป็นสีแดง แค่นั้นนะ ที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยนะ นี่ด้าน R นะครับ อันนี้จะเป็นด้าน L เนาะ อ่ะ และพระเอกของกล่องนี้นะครับ ก็คือตัว กาบุสีแดงนะครับ หัวเข็มขัดนั่นเอง ก็จะมีลำโพงอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ มีข้างเดียวด้วยนะครับผม ถึงว่ามันไม่ค่อยดังนะ ผมไปลองเล่นมาแล้วนะ มันไม่ได้ดังแบบกระหึ่มนะ มันดังแบบ พอประมาณแล้วกันนะครับ ใช้ว่าพอประมาณเนอะแล้วก็ใช้ฐานด้านหลังนะครับ ผมใส่ฐานตรงนี้เนาะ เป็น 3A 3 ก้อนนะครับ แล้วก็สวิตช์พิเปิดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ เจ้าตัวกาบุสีแดงตรงนี้นะ สามารถถอดฝาได้ด้วยนะ ตรงนี้นะ เห็นปะนี่ เราบีบแล้วก็ถอดออกมาได้ เดี๋ยวขยับให้ดูก่อน นี่บีบแล้วก็ถอดออกมานะ นี่ คือก็หลายๆช่องเขาก็คาดเดานะครับว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมี part ที่เป็นแบบ ฝาอันเนี้ยมาเปลี่ยน เพื่อแปลงร่างเป็นร่างสุดยอดต่อๆไปหรือเปล่าว่าไอตัวฝาตัวนี้ก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับผมเป็น ฝาเฉยๆ อ่ะใส่เข้าไป วางก่อน วิธีใส่ก็บีบแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เหมือนตอนเอาออกเลย อ้าว จะหนีไปไหนอ่ะลงแล้วนะครับผมก็เป็นล็อกง่ายๆเนาะมาลองเปิดเสียงกันดีกว่านะครับผมมันจะเป็นอะไรยังไง เปิด เสียงประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกที ด้านหน้ามีอะไรไหมเปิด ก็ไม่ได้มีแสงไฟอะไรนะครับผมแล้วลองหมุนสิ ก็จะเป็นเหมือนการเคี้ยวนั่นเองนะครับผมหน้ากบเคี้ยวอ่ะ เห็นไหม แล้วถ้าเรากดปุ่มเปลี่ยนร่างตรงนี้นะเป็นปุ่มเปลี่ยนร่างเนาะแต่ยังไม่มีโกจิโซเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เสียงท้องร้องนั่นเองอีกทีล่ะ ก็เป็นเสียงเดิมนะครับผมวิธีเล่นนะครับจริงๆก็คือดันไปด้านหลังได้เลยนะตัวลิ้นตรงนี้จะแลบออกมานะครับเห็นไหม เพื่อเป็นการรอรับโกจิโซนั่นเองนะแล้วก็เอาโกจิโซใส่นั่นเองนะครับผมโอเคมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกับฐานดูนะขออนุญาตไปประกอบเข้ากับฐานทั้งหมดก่อนนะครับไป set up กับฐานมาเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ก็เป็นเข็มขัดอีกหนึ่งเส้นที่ค่อนข้างจะ set up ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเปิดนะพอเราเปิดแล้วเนี่ยตรงเนี่ยหน้ากากบนมันไปกระแทกกับข้างหลังนะครับผมจะต้องมี space ให้เขาหน่อยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดนะครับอ่ะโอเคมาแปลงร่างกันดีกว่านะครับเป็น มาสเตอร์หรือคาเมนไรเดอร์กาบุกันดีกว่านะครับด้วยป๊อปปิ้ง gummy โกจิโซนะครับผม อ่ะก็เริ่มเปิดปากได้เลย แล้วก็ให้เอาโกจิโซใส่ลงไปตรงช่องนะครับแบบนี้ gummy เนาะแล้วก็ปิดปาก แล้วก็หมุน จากนั้นก็กดสีชมพูครับผม น่ารักนะ อ่ะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนร่างเป็นมัสเซเดอร์หรือคาเมนไรเดอร์กาบุเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกลูกเล่นหนึ่งก็คือการใช้ท่าไม้ตายนะครับผมให้เราหมุนคันโยกต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายเนาะ สังเกตว่าตัวโกจิโซมันจะเด้งเลยนะครับ เห็นไหม พอเราหมุนไปสักพักหนึ่งเราก็มากดสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะครับผมก็มีแค่นี้เลยสำหรับลูกเล่นของโกจิโซแต่ละอันนะก็คือเปลี่ยนร่าง แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับ เดี๋ยวคำพูดของโกจิโซเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นซับไตเติลให้ตอนที่เล่นรวดเดียวนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวบ้างเป็นโกจิโซที่เป็นวอลแคนนะครับ อันนี้จะเป็นโกจิโซที่เรียก ยานพาหนะของเขาใช่ไหมครับ เป็นวอลแคน buggy อ่ะนะเดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือเปิดฝาขึ้นแล้วก็ ปิดดึงออกมาได้เลยนะครับ แค่นั้นนะใส่อันใหม่ลงไปนะครับผม จากนั้นก็ปิดปาก แล้วก็หมุน แล้วก็กด อันนี้ก็ ผมดูไปประมาณ3ตอนนะครับ ก็เหมือนจะใส่แค่เรียกยานพาหนะแม้แต่มันมีท่าไม้ตายด้วยทุกคน ก็คือหมุนอีกหนึ่งรอบอย่างที่บอกเนาะหมุนไป แล้วก็กด อ้าวไม่โดน <laughs> ขอโทษ ประมาณนี้นะครับ เสียงของ Vulcan Gochizo นะครับ ไม่ชัวร์ว่าเขาใช้ตอนไหน เพราะอย่างที่บอกผมยังดูไปแค่ไม่กี่ตอนนะครับผม โอเค ต่อมาสุดท้ายแล้วกับโกจิโซอันที่3นะครับ ที่ให้มาในกล่องนี้ก็คือตัวโกจิโซ รีเจเนเตอร์คูกะนั่นเองนะครับผม ดึงออกมา แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยกับคูกะนะครับ เมื่อกี้ก็จะพูดว่าไรเดอร์เนาะ ปิดครับ Legender Rider Legender Rider อะไรสักอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยลองหมุน โอ้ไม่ถึง คูกะนะครับอ่ะหมุนหน้าไม้ตายคูกะสิ กดไม่โดนอีกแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นของเข็มขัดตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ non stop ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับป่ะ จบลงแล้วครับสำหรับการreview Henshin Belt Gavv and Gochizo Holder Set นะครับผม ใครที่กำลังเล็งชุดนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมหาลิงก์นะ มาแปะไว้ให้ที่ช่อง description นะครับ ถ้าท่านซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็จะเอาค่าขนมจากการที่ท่านซื้อผ่านลิงก์ผมเนี่ยมาเป็นทุนในการทำช่องนี้ต่อนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากอุดหนุนผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปสุดท้ายกับของเล่นชิ้นนี้นะครับ ก็ผมหลงรักเจ้าดีไซน์ของโกจิโซนะครับ ก็ซื้อมาตุนไว้อีก ประมาณ 7-8 อันนะครับ เดี๋ยวนำมาทยอยreview ให้ท่านได้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ส่วนตัวเข็มขัดนะครับ ผมชอบดีไซน์เขานะ คือเป็นเหมือนกับตัวปีศาจใช่ไหมกำลังกินขนมนะ ดูน่ารักดีนะครับผม แล้วก็ตัวซีรีส์เนี่ยก็น่าติดตามมากๆนะครับ ดูไป 2-3 ตอนแล้วก็สนุกดีนะ อ่ะผ่านครึ่งเรื่องไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยมันเป็นของเล่นชิ้นปัจจุบันนะครับที่ผมทำreview เนี่ย จะเป็นไอติมใช่ไหมไอติมโคนใช่ไหมครับ เป็นอีกหนึ่งร่างขึ้นมานะ ซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย ไอ้ลูกเล่นถอดฝาเนี่ยยังไม่มีใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดูว่า มันจะมีอะไรออกมาให้เราได้สะสมอีกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะโอเค วันนี้ประมาณนี้แหละครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับผม และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะครับ ผมมีของเล่นมาreview ให้ได้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ